มีช่างสักคนเดินมาหาเราอะแล้วเป็นช่างผู้หญิงอะกับช่างผู้ชายอะคุณคิดว่า คุณจะเชื่อช่างคนไหนมากกว่า หรืองานบางอย่างเราก็เชื่อว่าผู้ชายทำไม่ได้อะ ผู้หญิงทำได้อย่างเงี้ยอคติแบบไม่รู้ตัวหรือเปล่าผ่านมาจนถึงวันนี้มันมีเรื่องของความปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมกันเนี่ยยังเกิดขึ้นในสังคมอยู่โดยเฉพาะถ้าพูดถึงองค์กรเนี่ยการรับสมัครการคัดเลือกเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดประตู
การที่คุณเอาพนักงานไปโดยที่อยากได้เพศนี้นะ เพศนั้นนะ มันผิดครับ ผมพูดเลยมันผิด ในสมัยนี้คือการเลือกโดยทักษะและความสามารถทิ้งเรื่องเพศไว้เลยครับ
จุดธุรกิจที่เราอยู่เนี่ยเราให้บริการทางด้านของงานบริหารทรัพยากรบุคคลแบบครบวงจรนะคะสรรหาคัดเลือกพนักงานนะคะจนกระทั่งถึงเรื่องของการจ้างงานต้องเชื่อมต่อระหว่างผู้สมัครงานกับบริษัทลูกค้าของเราที่เขาเป็นผู้ตัดสินใจในการที่จะคัดเลือกคนด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยเราเองก็มีหน้าที่ที่จะ educate ในโรของเราที่มีอยู่กับบริษัทลูกค้าก็ดีคนทั่วไปก็ดีผู้สมัครก็ดีเนี่ยต้องมองว่าความแตกต่างอ่ะมันไม่ใช่ปัญหา การมี combination ของคนที่แตกต่างกันเยอะๆอ่ะมันบริหารยากแต่มันมีความหลากหลายมีความคิดต่อยอดแล้วคิดอะไรได้ดีกว่ามี research ตั้งหลายเรื่องไปดูความแตกต่างยิ่งมากก็ยิ่งเกิดความสร้างสรรค์มากขึ้นแล้วเราก็จะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ diversity ค่อนข้างเยอะมากนะคะส่งไปให้ลูกค้าแล้วก็จะใช้ช่องทางทางโซเชียลมีเดียเปิดเผยทั่วไป Public ให้คนที่สนใจเข้าไปอ่านเดี๋ยวนี้พอเราเริ่มพูดกันเยอะในโลกทั้งโลกทั้งใบเนี่ยมาพูดถึงเรื่อง inclusiveness diversity equality ปุ๊บเนี่ยบริษัทไหนที่โชว์ภาพลักษณ์องค์กรออกมาว่าตระหนักให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ก็จะมีภาพลักษณ์องค์กรที่ดีในมุมของ Adecco เองเนี่ยนอกจากจะยอมว่าเป็นหน้าที่ของเราในการ educate สังคมแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลคนข้างในของเราที่ทำหน้าที่ในการสรรหาคัดเลือกก็เดินสาย training พนักงาน
คือได้รับเกียรติจากทางด้านของฟ้าสีรุ้งมูลนิธินะคะเข้ามาบรรยายในเรื่องของความหลากหลายทางเพศเนี่ยคืออะไรยังไง แล้วก็มีการทำ role play ต่างๆ นานา do and don't นะคะว่าอะไรบ้างคือสิ่งที่ควรจะทำและไม่ควรจะทำเราก็จะมีฝ่ายกฎหมายที่เข้ามาพูดคุยและแชร์ข้อมูลในเรื่องของกฎหมาย
ได้รู้ถึงแบบข้อกฎหมายลึกๆเกี่ยวกับพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศ
ผมก็ว้าว มันมีในเรื่องของพรบทุกอย่างมันมาแมทช์กันนะครับ
Recruitment เนี่ยคือเป็นงานที่แบบหยุดความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศ
จริยธรรมในการที่เราจะเอาคนหนึ่งเข้ามาเนี่ย เราจะต้องไม่กีดกันนะครับ ไม่แบ่งแยกด้วย
การสรรหาเนี่ยเป็นเหมือนด่านแรกเนาะการลง ads นะคะ อันนี้สำคัญเลย เราไม่ควรจะระบุเรื่องเพศนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลงได้เนี่ยก็ควรจะเป็นแค่ทักษะความรู้ความสามารถของเขาที่สอดคล้องกับตำแหน่งที่เขากำลังหาอยู่
เปิดใจรับทุกเพศ คุณบอกไปเลยครับว่าต้องการคนที่คีย์ข้อมูลได้สมมติตัวอย่าง แค่นี้ครับ อายุผมยังไม่กำหนดเลยบางที การศึกษาผมยังไม่กำหนดเลยเพราะผมเห็นคิดว่าลูกค้าต้องการคนทำงานจริงๆ คุณคีย์ข้อมูลได้คุณเข้ามาคุณคีย์ได้ถูกต้องชัดเจนจบครับ อันนี้คือ achieve
เคยมีอยู่เคสหนึ่งงานนี้ลูกค้า request เลยว่าขอเป็นเพศหญิงเท่านั้น เพราะว่างานเนี่ยเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน เป็นงานแบบประสานงานแอดมินอย่างเงี้ยค่ะ ผู้สมัครที่เรามีเนี่ยเป็นเพศทางเลือก แต่ผู้สมัครท่านนี้มีทักษะความสามารถที่ตรงกับตำแหน่งงานนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ เราได้ลองแนะนำให้ลูกค้าฟังได้ลองคุยกับลูกค้า แนะนำให้ลูกค้าเข้าใจว่าตอนนี้ตลาดแรงงานเรามีความหลากหลายนะ ผู้สมัครท่านนี้มีความสามารถมีทักษะอย่างไร ปรากฏว่าลูกค้าเข้าใจค่ะ แล้วก็ยินดีพิจารณาสัมภาษณ์ผู้สมัครท่านนี้
คือคือเรา label เขาไม่ได้อะว่าเพราะเขามีความหลากหลายทางเพศแล้วเขาจะไม่ดีมันไม่ใช่นะคะเพราะมันก็พิสูจด้วยตัวเขาเอง
การที่เขาจะได้หรือไม่ได้ต้องไม่ใช่เรื่องที่มาจากอคติทางเพศ หรือเรื่องอายุ หรือเรื่องอะไรต่างๆ คุณวุฒิการศึกษา แต่ที่ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ด้วย skill set เขาไม่เหมาะกับ role ที่เราตั้งเอาไว้เป็น role responsibility skill set ที่วางเอาไว้ ผู้ใดที่ match เหมาะเขาใช่ ด้วยเหตุนั้นเท่านั้นเนี่ย คือจริงๆองค์กรเนี่ยเวลาทำเรื่องของการสรรหาเนี่ยเราอยากจะได้ best talent ทีนี้การที่คุณอยากได้คนที่ดีที่สุดแล้วคุณขีดวงเอาไว้ว่าเอาเท่านี้เพราะว่าโอกาสของการหาคนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ดีที่สุด วงคุณต้องกว้างไปให้หมด แล้วคุณก็จะเจอคนที่ดีที่สุดที่เรียกว่าดีที่สุดจริงๆ คือถ้าเราอ่ะไม่ไปล็อกสเปค ไม่ไปล็อกทำให้คนนะมันสามารถดึงศักยภาพออกมาได้มากที่สุดไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่อยู่ในเพศสภาพใดเพศใดความหลากหลายเป็นแบบไหนเนี่ยเราก็จะทำให้เขามีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกถึงความสามารถความรู้ของเขาได้เต็มที่